ช่วงนี้อะไรเงี้ย
อันนี้เราบอกว่าถ้าถามว่าเรื่องของความรักถ้าได้แบบนี้เลยอะคะเป็นยังไงนะคะ
อืม
บอกเลยว่าเกิดมาเป็นคู่เวรทั้งคู่กรรมแล้วก็คู่บุญนะคะตัดขาดกันไม่ได้นะคะตัดขาดกันไม่ได้นะคะครูบอกก่อนว่าเหมือนกรรมนั้นผูกถูกติดให้เราเหมือนเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนฟ้าน่ะประทานให้เราเกิดมาเป็นคู่ของกันและกันนะคะอันนี้ครูบอกว่าให้เน้นทำบุญทั้งคู่
อืมถ้าอยากจะไปรอดไปแล้วแบบเป็นคู่บุญ
อ่ะเอาง่ายๆว่า คู่บุญถ้าคุณทำบุญด้วยกันแล้วศีลเสมอกันมันจะนำพาไปทางทางที่ดี
ค่ะ อื
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอ่ะอาสามีทำคุณทำ
ม ค่ะ
แต่คุณอ่ะเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันชีวิตคุณก็ต้องมีปัญหาแน่นอนนะคะแล้วถ้าเกิดจะถามว่าไพ่ตอนนี้ความรักเป็นยังไง
อืม
อะความรักเป็นยังไงคือความรักเนี่ยตอนนี้เบื่อหน่ายกันเพราะว่ามือไม่จับกันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ตัดขาดกันไม่ได้เพราะว่าเรานั้นเกิดมาแบบว่ายังต้องมีภาระร่วมกันอะ หลายๆอย่างที่ต้องทำด้วยกันอะคือตัดขาดกันไม่ได้อาจจะมีภาระหนี้สินมีภาระเรื่องลูกมีภาระเรื่องอะไรแต่ตอนนี้ห่างกันถ้าเจอไพ่คู่แบบนี้ครูแนะนำให้แยกเตียงนอนนะอ่ะถ้าเกิดว่าถึงขั้นต้องแยกห้องนอนก็ถ้าทำได้ก็ทำแต่ครูไม่อยากให้แยกนะการแยกห้องนอนนี่เป็นเรื่องที่ที่น่ากลัวมากเพราะว่าหนึ่งถ้าคนมีกิ๊กมันจะสะดวกคุยกับกิ๊ก
อืม อืม อ่า
เนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะมันจะทำให้ความสัมพันธ์พอมันมากกับกิ๊กมากๆมันจะกลายกิ๊กก็จะกลายมาเป็นตัวหลักนะคะ
อืม
ซึ่งไม่ควรทำให้แยกที่นอนแค่สามีนอนเตียงข้างบนภรรยานอนเตียงข้างล่างหรือจะแยกกันนอนคือเตียงสามฟุตครึ่งแยกกันนอนจะนอนห้องเดียวกัน เพราะการที่เราช่วงที่มันเคืองใจกันอะ
อืม ค่ะ
แล้วนอนรวมกันอะมันหงุดหงิดนะ
ใช่มันจะพลอยทะเลาะกันพลิกตัวก็จะ
เออหงุดหงิดหงุดหงิดนะนะคะแต่ถ้าห่างกันอะมันจะมีความรู้สึกแบบคนเคยนอนด้วยกัน
นิดนึง ค่ะ
มันจะคิดถึงกัน
อ๋อให้มันมีความผูกพันกันนิดนึง
อ่ะลองลองคิดดูดิว่าเราถ้าเราเคยนอนกับคนคนนี้ทุกวันเลยแล้วอยู่ดีก็ต้องแยกกันแต่แยกกันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราจะไปนอนเตียงเดียวกันไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนเรานอนแยกแต่ใจผู้หญิงตัวเอาเอาผู้ชายก็ได้อยากจะนอนเตียงเดียวกันเพราะเราก็เคยนอนด้วยกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่แต่มันถูกแยกมันจะมีความโหยหา
อ่าใช่ค่ะ
จิตใต้สำนึกมันจะโหยหากัน
ใช่
ทำให้เกิดอยากจะกลับมารักกันอ่ะเข้าใจป่ะ
อ๋อจริงค่ะนึกออกเลย
เออนึกออกไหมเออ
นึกออกเลยค่ะคุณเห็นภาพชัดเลย
<laughs> จิตใต้สำนึกมันโหยหากันอ่ะเออว่าเออฉันเคยนอนกับเธอค่ะเอออะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ครูให้กับนักเรียนของครูนะคะแล้วเจอแบบนี้ให้อ่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคะให้กราบสามีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากได้เขาเป็นคู่บุญบารมี
อืม
เราไม่อยากได้เป็นคู่เวรคู่กรรมเมื่อไหร่ที่เราทำอย่างนี้ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเราจะจากไปโดยเร็ว
อืม
แต่ถ้าเขาใช่คู่ของเราเขาจะพฤติกรรมเปลี่ยนไปทำให้เราเหมือนได้สามีใหม่
อืม อืม
นะคะอันนี้ก็ลองเทคนิคครูดูนะคะนักเรียนครูไปใช้ได้ผลเยอะแล้วค่ะ